ลายอย่างเท่ นะครับเอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับบัสไตรครับ Wine2K นะครับผม นะฮะ rank Master สองแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้ามั้งครับ น่าจะตึงน่าดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับแหม เล่นไปตั้งนานเพิ่ง Master สองเองนะครับยังไม่ Legend เลย Legend อย่างยากนะครับ หาแมตช์นานจังเลยอ่ะ มาละเจอละ ทีนี้เล่นตัวหัดเล่นตัวอื่นบ้างครับท่านผู้ชมผมจะพาเล่นตัว ตัวไหนดี เอาไอ้มดแดงแล้วกันนะครับ ไอ้มดแดงกับ เอ เค เอ เค ลายอย่างเท่เลย ลายสไปเดอร์แมนลายมุม นะครับแล้วก็ตั้งโล่ ปึ๊บ
Protection barrier up and running.
วิ่งผ่านทะลุ นะครับโล่ damage น่าจะกัน damage ได้ประมาณสักประมาณสักสองสามร้อยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณหกสิบนัดหกสิบนัดของปืนปืนอะไรปืนอะไรวะมันชื่อว่าปืนอะไรสักอย่างนี่แหละ จำชื่อไม่ได้นะครับหมดหมดแม็กนะครับ แล้วโล่ค่อยหายนะครับ โล่ของไอ้มดแดงเนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะ อ๋ออีธาน แน่ ชุดแดงมาอย่างเฟี้ยว เป็นตัวละครใหม่ ได้แล้วเหรอ เป็นตะลุงซะงั้นทำไมไม่ทำไมไม่หาแบบสาวๆโมเอะมาลงหน่อยวะ เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันต้องมี skin อวตารดิ มันต้องมีคาวาอี้ถ้ามีคาวาอี้แล้วพี่จะไป pay to win เลยน้อง ที่ไหนมีคาวาอี้ที่นั่นมีพี่แน่นอน โอ้โหลงกันเต็มเลยเพื่อน แต่ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีปืน เย้ย ปืนที่ดีกว่า มันดีกันอยู่ไหนอ่ะ
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยมันเดินนิ่ง จอยแม่งเอ้ยแอบอยู่เดี๋ยว อะไรวะกู ตายไปดีกว่าโอ้โหอุตส่าห์แบบ จะไปจอบลอยซะหน่อยอะไรของกูเนี่ย ดูดิโอ้โหดีที่มันยิงฟรีเลยแม่ง สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเราเกิดใหม่ก่อน มารอแป๊บหนึ่ง สี่สามสองหนึ่ง มา หาฟาร์มตรงนี้ดีกว่า มันจะมีคนลงเยี่ยงวะ โซโล่เลยกว่าอะไร ยังมีคนลงนี่หว่า
Head to the target. Loadout airdrop incoming.
airdrop ลงแล้ว เก็บช้าช้า โอเค แล้วก็อิสริเกิล เพื่อนอยู่ใกล้ แล้วก็ไปที่กล่อง โอ้โหเหี้ยกล่องอยู่อย่างไกลเลย แถวนี้มีรถไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะ งั้นไปเอากล่องก่อน
The safe zone is shifting.
ปืนเรามันกากเกินตัวเนี้ย วิ่งไปก่อน ตอนนี้วิ่งไปก่อน ไกลเกิน มีรถไหมแถวนี้ ไม่มี โอเค ไปกันต่อ ใครเกิดอยู่ไหนวะ เฮ้ย มีคนโดดร่มตรงนี้ ไม่เป็นไรมันไม่เห็น อีกตั้งห้าร้อยเมตร อย่างไกลเลยอ่ะ โคตรจะไกล แต่ก็ไม่เป็นไร เดินไปกันต่อ โอ้อยู่อีกฟากหนึ่งเลยเนาะ ยอมจริงกู ใกล้ถึงละ เชี่ยเจอคนอีก ล้มไปน้อง พี่ไปเอาของก่อน อืมกว่าจะมาถึง ที่เราสนอกวงเลยนะ กระสุนพร้อมอยู่ สี่พันเพื่อแลกอะไร
Support called in.
ตอนนี้เราโซโล่อยู่นะตอนนี้ ซื้อศูนย์ไว้ก่อน
The safe zone has been redefined.
วงจะบีบ เอาในเพิ่งตายเหรอ เพิ่งตายเนาะ เพิ่งได้เงินมันขึ้นได้เงินด้วยว่ะ มีคนอยู่แถวนี้ไหม ไม่น่ามีวงบีบ ในหกสิบวิ จะมีใครมาไหมเนี่ย
Head to the target. Head over here.
โอเคเราเจอกัน รอดักอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อนอยู่นี่เหรอ อยู่นี่ Enemy spotted! ตกตายกู เอา เอาไอ้สัตว์ด้านหลัง เชี่ย โอ้โห ลูกส่งอัดหัวกูกูตาย
The safe zone is shifting.
เกิดหน่อย เชี่ย President จะลงไหนทีเนี้ย ของ respawn นี่ยังก็ไม่รู้ โอ้ยมีคนเพิ่งไปเอง แม่งเอ้ย กูต้องปืนสั้นนะดิ เอาไปหมดแล้ว เดี๋ยวปืนนี้ Desert Eagle ก็ได้ไหม โอเค มา ปืนสั้นปืนสั้น เดี๋ยวจะเย็บให้ดูน้อง อืม อย่าดูถูกปืนสั้นนะครับ อย่าดูถูกปืนนี้นะครับ แม่งอย่างแรงเลย นะ ทำใจก่อน เราไม่มีของ เอาเพื่อนโดนหัวแตกไปแล้ว ไปอยู่กับกลุ่มดีกว่า กลุ่มไปทางนี้กันวะ
The safe zone has been redefined.
วงมาทางนี้พอดี เอาประเด็นกูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มึงเจอ กูตามไป โอ้ แกงเหรอโอ้เชียด ขี้แล้วกู ลูกกูเลย ลำยองเอ้ย นี่อยู่กันสองคน อย่างเท่เลยพี่ เอาน็อก เจ็ดคนสุดท้ายชิบหาย โกยเหรอ ไอตัวมันเท่จังวะ เฮ้ย เจ็ดทีมสุดท้ายว่ะ ปืนสั้นอย่างเดียวมันจะเกิดอีกสี่สามสองหนึ่ง เกิดแล้ว ควรลงตรงไหนดี ควรลงตรงไหนดี ตรงนี้ไม่ดีแน่ๆ
Enemy spotted!
ไอสัตว์แล้วมันก็ลงไปทุกทีเลยแม่ง ดาวอีก ดาวลุงยุงยอด มีคนอยู่ไหมวะ
The safe zone has been redefined.
เจ็ดทีมเลยเหรอโอ้เยี่ยงเยอะ พอดีมีเงิน
Hang in there. Using a bandage.
เอากระโดดไปดิ เออ
Enemy spotted!
โอ้ยกูตายกูแพ้
Is shifting.
จบแล้ว
Taking fire!
โอ้ กากจังวะ โอ้ด่ามันเท่ ยังกากเลยอ่ะแม่งโอ้ มาดูเพื่อนครับมาดูเพื่อนว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหอย่างเยอะ เชี่ยตีหนึ่งอ่ะ เห็นแล้วนะดูเห็นแล้ว อุ้ยเกือบ เรียบร้อย เดี๋ยวคนหนึ่ง ยอมเถอะที่สองแล้วเนี่ย เอ็ดปะล่ะกล้าเอ็ดปะล่ะ
The safe zone is shifting.
จบแล้วเย้ ไอสัตว์แล้วเจอกันนะครับ